วัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร หน้าตาโงเห้งดีเลยครับนักมวยจากสปป.ลาวคนนี้
นินลูกมะขามหวาน
วัย ยี่สิบห้า ปีครับคู่ต่อสู้ สิบแปด ร้อยเจ็ดสิบ ลงตัวที่ หกสิบห้า กิโลกรัม แม่บ้านไก่เรือนเคียงนะ
ลูกมะขามหวาน โอ้โห รอจังหวะกันนะครับโอ้โหลูกท้องครับ อ่ะคนละที่คนละคำครับโอ้โห
เอาครับมาแล้วไอ้โครงดูด้านซ้ายของนินครับ
โอ้โห
ลูกเก๋าอยู่ที่นินครับ ลูกสดอยู่ที่สีเทิน
รบ เข้าไปโอ้โหเข่าขวาครับเสียบเข้าไปแหลมแหลม
คนเป่านี่มันอยู่แล้วครับอ้าวขู่เลยครับยกนี้ของนินครับนี่ครับ สายหน้าดีดไปเรื่อยดีดไปเรื่อยแม่ทำท่าจะตื้อๆเหมือนกันสีเทินถูกโฉลกครับสังเวียนนี้อ้าวโดนอีกแล้ว ไม่เดินใช่แล้วครับความสดไปไหนครับแม่ฟอหรือเปล่าครับ โอ้ยโดนแข้งครับหลังมาไหม
ฟันยางเริ่มคับปากแล้วครับ
หมุนหมุนแม่
ออกฮุกซ้ายสวยครับนิน แม่ขยับจะเตะครับเปลี่ยนเป็นต่อยครับ ออกลูกเก๋าโชว์แล้วครับตอนนี้นินลูกมะขามหวาน
อ่าครับเวลาที่เหลือครับสีเทิน ต้องช่วย
ดึงหลุดโอ้โหมี back kick อีกอ่ะหนึ่ง
โอ้โห
เอาละครับช่วงท้ายปลายยก
โดนอีกแล้วโอ้ยสีเทิน อืมดูโดนขวาเข้าไปเยอะๆนี่หายใจทางปากครับ โอ้โดนเคาะอีกครับ
สีเทินศิลปุตรนะครับไปดูภาพช้าครับ
เตะจนไหม้เป็นหมูแผ่นไปแล้วนะครับ ลงล่างครับ
ชี้ไปเลยครับแม่ให้เตะเข้ามาครับพี่ น้องยินดีรับ
โอ้โหดูครับ <laughs> ทึ่งในความการออกอาวุธนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
นี่ครับตบฮุกซ้ายนะครับนินลูกมะขามหวาน แม่ต้องบอกว่าไฟนี้นี่โชว์ความเก๋าเต็มที่เลยครับ ออกอาวุธแบบเนื้อๆรอจังหวะครับจังหวะสวย
ทีมผู้ช่วยแพทย์ของเรานะครับ
We go to the judges' scorecards. And our winner is the red corner.
เก๋าเอาอยู่ครับคู่นี้ครับนินลูกมะขามหวานครับ เอาชนะคะแนนสีเทินศรีละบุตรจากสปป.ลาวไปได้
ความ การออกอาวุธนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
นี่ครับตบฮุกซ้ายนะครับนินลูกมะขามหวาน แม่ต้องบอกว่าไฟนี้นี่โชว์ความเก๋าเต็มที่เลยครับ ออกอาวุธแบบเนื้อๆรอจังหวะครับจังหวะสวย